ทีนี้ไปคุยกับนักวิเคราะห์กันสักหน่อยดีกว่านะคะว่าแล้วเราจะวางแผนอย่างไรเป็นโอกาสหรือเปล่าในช่วงที่ราคาเนี่ยอาจจะมีความผันผวนนะคะพูดคุยกับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัททรัพย์ไทยพาณิชย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
คุณเอกภาวินสวัสดีครับ ครับแรก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแรกทีเดียวคงต้องถามก่อนนะครับเพราะว่าบ้านเราเองก็มี stake ที่นั่นค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับมองว่าความผันผวนทางการเมืองที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรครับต่อภาคธุรกิจของไทยที่มี stake อยู่ที่เมียนมาครับ
ครับ ผมแบ่งเป็นสามประเภทละกันนะครับคือประเภทแรกเนี่ยก็คือที่มียอดขายที่พม่านะครับอันนี้ก็ เรียกว่าผลกระทบเนี่ยจะมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประเภท2เนี่ยก็คือที่ไปลงทุน ในพม่านะครับว่า
ค่ะ
จะหยุดชะงักหรือเปล่านะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยเป็นพวกธุรกิจที่ได้สัมปทานในพม่านะครับว่ารัฐบาลใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะสานต่อหรือเปล่านะครับอันนี้เป็น3ประเภทอย่างประเภทแรกเนี่ยพวกยอดขายเนี่ยก็คงจะกระทบเลยนะครับ
อือหือ อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นราคาหุ้นของ คาราบาวกรุ๊ปนะครับที่มียอดขายในพม่าเนี่ยประมาณ 10% เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ราคาก็ปรับตัวลงนะครับหรือว่าจะเป็นอย่าง
อือหือ ค่ะ
โอสถสภานะครับก็จะมียอดขายในพม่าเนี่ยสักประมาณ 10% เช่นเดียวกันนะครับ
อือหือ
แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวโรงงานผลิตแก้วด้วยนะครับที่
อืม
จะเริ่มการผลิตเนี่ยก็ติดตามว่าจะหยุดชะงักหรือเปล่านะครับมันก็
ค่ะ
ถ้าหยุดชะงักเนี่ยก็จะไปกระทบต่อ ความสามารถในการทำกำไรนะครับแต่ที่ผลิตขวดแก้วได้เองเพื่อลดต้นทุนอันนี้ก็
อืม
เป็นผลกระทบจากในส่วนของยอดขายนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนธุรกิจที่เป็นลงทุนในพม่าเนี่ยอย่างเช่นอมตะเนี่ยก็มีนิคมนะครับ
อือหือ
ซึ่งแน่นอนเมื่อ เกิดสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยนะครับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็อาจจะชะลอการลงทุนในพม่าไปก่อนนะครับมันก็จะกระทบต่อ
ค่ะ
ยอดขายของนิคมที่ตั้งอยู่ในพม่าเช่นเดียวกันนะครับจากสังเกตเมื่อวานราคาหุ้นอมตะก็เป็นภาพของการปรับตัวลงเหมือนกันนะครับหรือว่า สุดท้ายเป็นพวกที่ได้รับสัมปทานเนี่ย จะต้องติดตามก่อนว่า อันนี้ยังสรุปไม่ได้ว่ากระทบหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่กระทบต่อ
อืม
รัฐบาลใหม่ไม่ได้กระทบต่อสัมปทานเดิมเนี่ยก็สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างเช่นก็มีหลายตัวเหมือนกันอย่างสผ.เนี่ยก็มีแหล่งก๊าซนะครับในพม่าที่ได้รับสัมปทานหรือว่าจะพวกเป็นโรงไฟฟ้าอย่างเอ็กโก
ค่ะ ค่ะ
หรือ GPSC ก็ตามเนี่ยหรือแม้แต่ตัวTTCL
อ่าฮะ
เนี่ยที่ก็เพิ่งได้ เซ็นสัญญาจ่ายไฟ
ใช่2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเอง
ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
นะครับใช่ว่าจะกระทบต่อสัญญาหรือเปล่าเนี่ยก็จะเป็นแต่ว่ามีหลายตัวเหมือนกันนะครับที่กระทบเป็นสามประเภทที่ผมบอกคือยอดขายที่ลงทุนพม่าหรือว่าได้รับสัมปทานซึ่งที่ศาลเนี่ยต้องติดตามว่ามันกระทบหรือเปล่านะครับแต่ก็คงจะ
ค่ะ
บอก ก็คงได้รับ sentiment เชิงลบหรือปัจจัยลบจากตัว เหตุการณ์ความวุ่นวายในพม่านะครับที่
ค่ะ
กดดันแล้วก็อาจจะกระทบต่อภาพของตลาดหุ้นไทยเพราะว่ามีหลายธุรกิจหลายบริษัททะเบียนที่กระทบเหมือนกันครับผมอันนี้ก็คือเหตุการณ์พม่าต่อบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ คุณเอกภวินคะทีนี้หุ้นกลุ่มไหนที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะอาจจะกระทบยาวแล้วก็ได้รับผลกระทบต่อเนื่องนะคะในช่วงที่เขาเนี่ยมีการใช้เคอร์ฟิวนะคะในช่วง1ปีหรือหุ้นกลุ่มไหนน่าจะเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนจังหวะที่ย่อลงมาบ้างคะ
อือฮึ
ก็ สำหรับตัวหุ้นที่น่าลงทุนนะครับเราก็ยังชอบพวกในส่วนของตัวพวกกลุ่มพลังงานนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าความต้องการในการบริโภคของพวก สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็จะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นภาพตลาดที่ในการปรับตัวในช่วงนี้นะครับมันก็ยังเน้นให้ เข้าสะสมในพวกอย่างกลุ่มในเครือปตท.นะครับก็
ค่ะ
เป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแม่เองปตท.นะครับหรือว่าสผ.นะครับหรือแม้แต่ในส่วนของพวกกลุ่มโรงกลั่นอย่างตัวท็อปนะครับหรือว่า พวกปิโตรเคมีอย่างตัวปตท. GC นะครับอันนี้ก็ เป็นจุดโอกาสในการเข้ารับนะครับหรือว่าจะเป็น อย่างแบงก์เนี่ยถ้าเราคิดว่า ในภาคของการซื้อถือลงทุนเนี่ยรอเศรษฐกิจ ที่จะกลับมาฟื้นตัวเนี่ยสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นซึ่งเราก็มองว่า ผลการดำเนินงานเนี่ยมันน่าจะ เริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวชัดประมาณสักครึ่งหลังของปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อถือเพื่อรอผลการดำเนินงานฟื้นตัวเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพื่อลดความผันผวนในระยะสั้นนะครับถ้าเราชอบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ชอบในส่วนของตัว BBL นะครับที่ราคาหุ้นก็ยังมีอัพไซด์ทางปัจจัยพื้นฐานอยู่นะครับหรือว่าถ้าจะเป็นตัวที่ฟื้นเร็วๆดีๆนะครับถ้าเกิดว่าSME
อืม
เนี่ยกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งเศรษฐกิจดีแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นในส่วนของตัว K-Bank นะครับ
อืม
อืม
ก็จะเป็นเน้นกลุ่มหลักกลุ่มใหญ่แล้วกันครับก็เรียกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวพอเศรษฐกิจดีทิศทางฟันโฟที่ออกไปในช่วงเนี้ยนะครับน่าจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเข้ามาในพวกตัว Big Cap นะครับ
ครับในแง่อีกข้อสั้นๆนะในแง่ของข้อแนะนำเชิงกลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นก็ดีระยะกลางก็ดีรวมถึงปัจจัยที่เราต้องจับตามองการเคลื่อนตัวของการเมืองของเมียนมามียังไงบ้างครับ
ครับ อย่างกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าเรามอง ตลาดเนี่ยก็ยังคงมีdownside อยู่นะครับหลักๆก็คือเรื่องแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับที่ ยังคงอยู่เนี่ยเพราะนั้นเราใช้ Selective Buy นะครับในการ เลือกหุ้นที่มีประเด็นเฉพาะหรือมีปัจจัยหนุนเรื่องภาพผลการดำเนินงานยกตัวอย่างเช่น ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นอย่างศุภาลัยนะครับคือมอง earning ในปีนี้เติบโตโดดเด่นสุดในกลุ่มเลยนะครับจาก backlog ที่มีอยู่เยอะนะครับช่วย secure เรื่องรายได้นะครับส่วนภาพในระยะกลางยาวเนี่ยก็ รอซื้อแถวๆประมาณสัก ถ้าเรามองเนี่ยดัชนีลงมาใกล้ๆ 1,400 เนี่ยเป็นจุดในการซื้อสะสมเพื่อเข้าลงทุนละตัวก็จะเป็นพวกกลุ่มพลังงานกับแบงค์นะครับที่ บอกไปก่อนหน้านะครับส่วนสถานการณ์พม่าก็ต้องติดตามนะครับว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยเขาจะมองยังไงต่อ
ค่ะค่ะ
ครับ
ธุรกิจต่างชาติที่เข้ามาลงทุนนะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์ครับผมครับ
ค่ะ
นะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณเอกภาวินครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องแยกกลุ่มที่รับผลกระทบนะคะจากยอดขายจากการลงทุนหรือว่าจากสัมปทานแต่ว่าก็น่าจะเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนนะคะถ้าย่อลงมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานหรือว่ากลุ่มธนาคารค่ะ
อืม อืม นะครับแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าธุรกิจหลายอย่างของบ้านเราเนี่ยเข้าไปที่เมียนมาเนี่ยตั้งแต่สมัยยุครัฐบาลทหารแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะมีความคุ้นเคยในการทำธุรกิจท่ามกลางภาวะที่อาจจะมีความไม่แน่นอนอยู่แล้วก็ได้นะ
อืม อืม นะคะ